ครับผมท่านผู้ชมมื้อนี้บ่ได้นัดหมายนะครับท่านผู้ชมพอดีพอเที่ยงมาเจอกับแม่พามเนาะ แม่พามอยู่ที่สำนักสงฆ์ถ้ำนาคาน้ำทิพย์กับผลมื้อนี้เพิ่นมาขอโชคขอลาภเพิ่นก็จะมีอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างไปสื่อสารเพิ่นหลับเพิ่นถึงมาครับผมท่านผู้ชมว่างวดที่ผ่านมาแม่พามมาขอก็ได้ครับผมได้สองตัวตรงๆเต็มๆเลยเจ็ดสามงวดนี้แม่พามได้เดินทางมาอีกเดี๋ยวพอเที่ยงจะพาพี่พน้องไปติดตามเมืองเนาะ ว่า งวดของวันที่หนึ่งเมษายนแม่พามจะขอจากแม่ฮันนี่ไปฝากพี่ฝากน้องไปเป็นเลขตัวใด ต้องไปถาเบิ่งไปลุ้นน้ำกันครับผมเนาะ แม่พามจะจุดธูปเสียงทายไหมนี่
จะให้จะให้ล้วงปิงปอง
เอาแม่บัวก็กำลังเป็นจะล่าช่องอยู่ผลครับผมเนาะ แม่พามจะ จับลูกปิงปองหรือจะจุดธูปเสียงทายวันนี้
เอาจับลูกปิงปองแล้วกัน
จับลูกปิงปองจะจะจับลูกปิงปองใช่ไหม
ใช่
ไม่เป็นไรไม่ต้องใส่ก็ได้
ไม่ต้อง โอ้ยอย่าทำ
<laughs> เดี๋ยวถาเบิ่ง
แต่เขาไม่เห็นหน้าเขาไม่เห็นหน้าเนาะ
เดี๋ยวถาเนาะครับท่านผู้ชมเนาะให้แม่พามเพิ่นไปจับลูกปิงปองให้ไปฝากท่านผู้ชมแฟนช่องนะครับผมเนาะ วันนี้มาเจอกันแล้วถือว่าเป็นเป็นมือดีนะครับท่านผู้ชม ตามจริงไม่ได้นัดหมายเลยเนาะแม่พามเนาะไม่ได้นัดหมายต่างคนต่างมา
ไม่ได้นัดหมายแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าจะมาที่นี่
พ่อเตียงก็มากับแม่บัวเพราะว่าแม่ อันนี้ไปบอกแม่บัวให้มาศาลอีกครั้งหนึ่งก็เลยพาแม่บัวมากราบท่านอีกครั้งหนึ่งก็มาเจอพอดี
คงจะเป็นแม่ฮันนี่ไปนิมนต์พระอาจารย์มาที่นี่หรือเปล่าไม่รู้นะ
ใช่ไหม
ไม่รู้เดาเอา สวัสดีค่ะ
ไม่รู้
จ้าจ้า
ครับผมเนาะอ่ะเดี๋ยวเราถามเบิ่งไปน้ำกันครับว่า แม่พามสิให้เลขตัวใดเด็ดๆไปให้พี่น้องครับผมเนาะ
โอ้ตายแล้ว
แม่พามจะ จับลูกปิงปองที่จะจุดธูปเสียงทายวันนี้
เอาจับลูกปิงปองเหมือนกัน
จับลูกปิงปองจะจะจับลูกปิงปองใช่ไหม
ใช่
ไม่เป็นไรไม่ต้องใส่ก็ได้
ไม่ต้อง โอ้ยอย่าทำ
เดี๋ยวถาเบิ่ง
แต่เขาไม่เห็นหน้าเขาไม่เห็นหน้าเนาะ
เดี๋ยวถาเนาะครับท่านผู้ชมเนาะให้แม่พามเพิ่นไปจับลูกปิงปองให้ไปฝากท่านผู้ชมแฟนช่องนะครับผม
แม่พามนะคะบอกว่า
มาเจอกันแล้วที่ว่า
สิจับลูกปิงปองนะคะท่านผู้ชมเนาะเดินทางมาแล้วขอแม่ฮันนี่สีสารขอโศกขอลาภสิขอผ่านปิงปองนะคะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวเฮาสิมาลุ้นมาถาเบิ่งกันนะคะ ว่าแม่พามนะคะสิจับลูกปิงปองมาได้เลขตัวใดนะคะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวเราจะติดตามกันต่อไปค่ะท่านผู้ชม
ใช่ไหม
ค่ะเพราะว่าเมื่อกี้นี้ท่านก็สัมผัสกับแม่พามท่านก็มองดูแม่พามอยู่แม่พามก็แผ่บุญอย่าอย่าถ่ายนะแม่พามเยอะนะคะ
โอ้ครับครับได้ครับได้ครับ
เพราะว่า แม่พามมาถึงแม่พามก็แผ่บุญให้ท่านเลยอะไรเงี้ย
แผ่บุญให้แม่ฮันนี่เนาะ
ใช่แล้วก็ไม่ได้แบบว่าไม่รู้ด้วยนะว่าวันนี้จะมาที่นี่คราวนี้ครูบาอาจารย์ท่านก็บอกไปไปเยี่ยมแม่ฮันนี่กันอะไรเงี้ย
ครับ
แม่พามก็เลยเออก็เลยแบบอืมแต่ก็เห็นแต่แม่ฮันนี่อยู่ในคลิปที่เคยเห็นอะไรเงี้ยก็ไม่คิดว่าจะได้มา
ครับ
มาแผ่บุญที่แม่พามได้ทำ
มา มาที่นี่สถานที่นี้เนาะ
ใช่ใช่มาถึงก็แผ่บุญให้ท่านเลย
โอ้ครับครับ
ท่านก็มองแม่พามอยู่นะอะไรประมาณเนี้ยแต่ว่าแม่พามจะไม่ยกมือจุดธูปไหว้นะเพราะว่า แม่พามมีศีลมากกว่าแม่ฮันนี่อะไรประมาณนี้
ครับโอ้
ค่ะ อะไรแม่พามก็เลยอธิษฐานจิตให้ท่านแผ่บุญให้ท่านนะคะ
โอ้ครับครับ
ก็วันนี้ก็ <coughs> ถือว่าเป็นวันดีที่มาได้มาเจอกันแม่พามก็จะอธิษฐาน ขอให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านที่ว่ามาเจอกันในวันนี้นะคะ
ครับผม ครับผม
ค่ะ
ค่ะนะคะ
อยู่ที่บุญวาสนานะคะว่า
ครับ
ตรงนั้นว่าจะ
เพื่อเป็น
ได้หรือไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะ
เพื่อเป็นแนวทางเนาะครับเนาะ
ค่ะค่ะ
ครับผมอาเชิญเลยครับคุณแม่พามนิมนต์ครับนิมนต์ครับสาธุสาธุครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะนะคะท่านผู้ชมเนาะ
ให้แม่พามได้ทำพิธี
แม่พามนะคะบอกว่าจะสื่อสารแล้วก็จับเลขปิงปองให้อย่างจับปิงปองให้อย่างที่แอดมินได้อ่าบอกได้แจ้งไปกับทาง เอฟ ซี ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ แอดมินก็ อาจจะไม่ค่อยถ่ายหน้าของแม่พามให้เห็นมากสักเท่าไหร่นะคะแม่พามขอไว้นะคะท่านผู้ชมเนาะ
ครับไปทางนี้จะน้อยกับขอโทษขออภัยหลายๆเด้อครับ เอฟ ซี เนาะครับเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเราแอมเราลงมาด้วยครับเพราะว่าชาวบ้านมักแสวงโชคนะ
ตอนนี้นะคะแม่พามกำลังสื่อสารกับแม่ฮันนี่ศรีอีสานนะคะท่านผู้ชมเนาะ
กันหลายครับ แออัดจักหน่อยครับ เลือกซื้อลอตเตอรี่
เดี๋ยวสิเป็นจั่งใดแอดมินนะคะจะ
เนาะ
สอบถามให้
แม่พามกำลัง
ถ้า ถ้าสอบถามได้นะคะท่านผู้ชมเนาะแต่ว่าถ้าสอบถามไม่ได้แอดมินก็อาจจะไม่ได้ถ่ายให้ดูนะคะ
เล็ก ครับแม่ฮันนี่ครับคุณผู้ชมเนาะเพราะว่าเพิ่นคุยกันกับ แม่ฮันนี่บ่ท่านได้ไปเกิดไปไสครับท่านผู้ชมเพราะว่าเพิ่นคุยกันอยู่ว่าซั่นครับก่อนย่างเข้ามาเพิ่นคุยกัน เนาะเดี๋ยวมาเพิ่นก็ ส่วนบุญส่วนกุศลให้ครับ ตอนนี้ก็เพิ่นเข้ามา มา จุดธูปเทียนขอพรแม่ฮันนี่ เพื่อเป็นโชคของท่าน สวัสดีครับเรื่องมาหลายช่องครับเรื่องสตาด้า channel นะครับคุณผู้ชมเนาะชมอยู่ด้วย เป็นประเทศข้างในครับเป็นที่โชคลาภเป็นลาภเป็นลาภนะครับ
แม่พามสื่อสารก่อน
ยังเรื่อง
เรื่องไปหาลอตเตอรี่ก่อน
ครับ คุยกัน ถูกตรงๆครับเป็นทั้งล่างทั้งบนครับ
วันที่ผ่านมาครับผม เนาะ แม่พา
งวดนี้จะเป็นตัวใดกัน
ให้เป็นเจ็ดสาม
รอสักครู่ครับ
แต่ว่าเลขเพิ่นก็ถือสามตัวครับเพิ่นให้เป็นเจ็ด เก้าสาม แล้วก็ เจ็ดแปดสี่เสียดหน้าเสียดหลังครับผมแต่ว่าเพิ่นก็ให้ ผู้วิไทยตัดเป็นเป็นเจ็ดสาม ตัวเดียวตัวเดียวครับผม อันนี้พระเจ้าก็เลยต้องพาไปอยู่ข้างนอก
ตอนนี้นะคะท่านผู้ชมแม่พามนะคะกำลังที่จะ ลุ้นเลขปิงปองนะคะ หรือว่าจับเลขปิงปองให้
เขาบอกว่าไหไหแดงจะมา
นะคะ เดี๋ยวมินจะพาเขาไปเบิง
แม่พามกำลังจะจำ
พาเขาไปเบิงไกลๆนะคะท่านผู้ชมเนาะ
เที่ยงได้ยินจากชาวบ้านเขาว่าเขานักแสวงโชคว่า
อันนี้ให้เป็นสีขาวเป็นโบจักครับ
ต้องเป็นไหแดง
ไหแดงนี่เคยมีโชคมาสองงวดครับ
แมน
ขออนุญาตครับผม
ถูกให้เดิน ให้ทางแม่พามหน่อยนะจ๊ะสามตัว เพื่อให้กับ เอฟ ซี และแม่ฮันนี่จะได้ไปร่วมสร้างบุญกุศลกับแม่พามที่สำนักสงฆ์ธรรมนาคาน้ำทิพย์ ที่ยังขาดปัจจัยมากมายที่จะสร้างตรงนั้นก็ขอ แผ่บุญ บารมีของแม่ฮันนี่ช่วยมาหยิบให้หน่อยนะจ๊ะ สามตัวบนก่อน
ศูนย์
ศูนย์ครับศูนย์
เลขศูนย์
ตัวแรกศูนย์นะคะท่านผู้ชม
ตัวแรกเป็นศูนย์แล้วนะครับ ครับผมเห็นแล้วครับแม่พาม เอาลงเลยล้วงใหม่เลย
นะจ๊ะตัวที่สองนะจ๊ะ
ขันมันจะเป็นเลขแม่บัวให้ออกมายักไก่ด้วยครับ
รุ่นตัวที่สองกันนะคะท่านผู้ชม
นี่ฮะนี่ขันในตรงเป๊ะกันอีกเดี๋ยวโอ้ย
เลขหกเลยเลย
เลข
เอาเก้า
เก้า
เก้าหรือหกครับ
เอา เก้าเก้า
เก้าค่ะ
นี่ไงนี่ไง เห็นไหม
เก้า
จะเป็นเก้าครับผม
เก้าครับเลขเก้าเลขผู้หญิงข้างล่างเนาะ
ขันอีกตัวหนึ่งมาอีกตัวหนึ่งนี่พอเทียบขนหัวลงดีๆได้มันตรงกันกับแม่บัวเลย
เก้า
ตัวที่สองคือเลขเก้านะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวจะมาลุ้นตัวที่สามนะคะมาลุ้นตัวที่สามว่า
แมนศูนย์ห้าเก้าศูนย์เก้าห้า
ตัวที่สามจะได้เป็นตัวใด
นี่ว่าตัวเดียวกันเด้
แป
ศูนย์เก้าแปด
ด
ศูนย์เก้าแปดศูนย์เก้าแปดครับ
แต่ว่าในนั้น แต่ว่าในนั้นมันก็มีตัวที่มันเหมือนกันครับผมถ้าตัดเลนเนาะก็คือศูนย์เก้าเก้าศูนย์ครับผม
นะครับเนาะอันนี้เป็นเลข
ศูนย์เก้าเก้าศูนย์เนาะ
แม่พาม
เดี๋ยว
ได้แล้วนะคะสามตัวแม่ฮันนี่สีอีสาน
แม่พาน ล้วงให้เป็นศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปดรอดูเลขล่างสองตัวนะคะ
ถูกต้องได้ดีนะครับ
วันนี้มาเจอเจอโดยบังเอิญเนาะครับท่านผู้ชมไม่ได้นัดหมาย
ห้า
โอ้ยเกิดมาจับได้เมื่อกี้เนาะ
เลขห้าครับผม
ตัวแรกคือหานะคะท่านผู้ชม
อ่าครับผม เลขสองตัว
ตัวแรกคือหาเดี๋ยวมาถาเบิงอีกตัวหนึ่ง
หาขึ้นมาแท้เลขแปดเมื่อกี้นี่พอเตรียมขนหัวลุกเลย แต่ยังพอเที่ยงบอกไปครับงวดที่ผ่านมาแม่พามฟันธงให้งวดสุดท้ายโค้งสุดท้ายครับเป็นเจ็ดสามเนาะ
ห้าเจ็ด
เจ็ด
ห้าเจ็ด
นะคะท่านผู้ชม
เห็นเลขสวยงามเนาะครับเนาะ
ห้าเจ็ด
ศูนย์เก้าแปดห้าเจ็ดครับผมศูนย์เก้าเจ็ดห้าแปด
เลขสวยงาม เราแอมเราตรงไหน
ศูนย์
ศูนย์
ได้เลข
เก้าแปดห้าเจ็ด
เก้าเจ็ด
มาหลายครับ
ศูนย์เก้าแปดห้าเจ็ด
เออ ลงน้ำว่าเที่ยงศูนย์เก้าแปดห้าเจ็ดนะคะท่านผู้ชมเนาะ
แมน
เลขสามตัวบนและสองตัวล่างลองพิจารณากันดูนะคะแม่พามนะคะเดินทางมา ที่ศาลแม่ฮันนี่ศรีสารนะคะสื่อสารกัน นะคะท่านผู้ชม
ศูนย์เก้าแปดห้าเจ็ด
จะให้แม่พามจุดธูปไหมแต่ว่ามันจะนานหน่อยนะคะ
คะ
จะให้แม่พามจุดธูปไหม
ไม่ไม่ไม่ผมว่าเอา
แค่นี้แหละพอแล้วพอแล้วเพราะว่า
เอาแค่ ล้วง
เพราะว่าแม่พามก็ขนลุกท่านคงให้แล้ว
ล้วงปิงปอง อ๋อ
แต่เก้ากับหกตัวเดียวกันนะคะตรงนั้น
เก้ากับหกตัวเดียวกันเนาะไม่ผ่านเนาะ
ค่ะค่ะ
แต่ว่าในในสามตัวมันมีไปตรงกับของแม่บัวอยู่คือศูนย์เก้าเก้าศูนย์
ค่ะ
เพราะว่าแม่พามก็ขนลุกอยู่ตอนที่จับไปแม่ฮันนี่ท่านคงจะมาจับให้แล้วอะไรประมาณนี้
อื
ค่ะ
คิดว่า
นะคะท่านผู้ชมเนาะศูนย์เก้าแปดศูนย์หกแปด
ม
และ
ถ้าศูนย์เก้าแปดกับห้าเจ็ดนี่แม่พามคิดว่า
ห้าเจ็ด
ตัวไหน น่าจะฟันธงได้หรือว่าตัวไหนน่าจะมาหลายกว่ากัน
ไม่ก็คิดว่าท่านคงจะให้แล้วค่ะแต่แม่พามก็บอกไม่ได้ว่าจะเป็นตัวไหนน่าจะจะอยู่ในนั้นนะคะท่านคงให้แล้ว
อืม
ครับผมเนาะ
นะคะท่านผู้ชมเนาะ
อันจะเป็นแม่พามบอกไปครับท่านผู้ชม
ลองพิจารณากันดูนะคะตัวเลขของแม่พามอย่างที่เราเห็นกันเลยนะคะ
เจ็ดศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด ศูนย์หกแปด และห้าเจ็ดลองพิจารณากันดู
โค้งสุดท้าย
ใครที่ชอบนะคะก็แอดมินนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
หมวดพระเจ้าไทยสดวันที่หนึ่ง เมษาอาจจะมีเสียง
ให้กับช่องไอสตาร์ channel และสตาร์ด้า channel ทั้งสองช่องด้วยนะคะ
มาทางโทรศัพท์บอกว่าฟันช่วงไหนตัวนั้นตัวนี้ก็ได้เพราะงวดที่ผ่านมาแม่ภาพบอกว่า
ขออนุญาตออกมาจากตรงนั้นนิดนึงนะคะท่านผู้ชมเนาะ และสุดท้ายนี้นะคะแอดมินก็มีของดีมาฝากนะคะท่านผู้ชมเนาะ สีผึ้งน้องช้างจี้สามกษัตริย์และพระศิวลีแกะสลักนะคะไม้คูณไม้มันป่าไผ่ที่ยังมีของดีไว้ติดบ้านติดโตติดเฮือนนะคะท่านผู้ชมเนาะติดกระเป๋าเรียกเงินเรียกทองนะคะเดี๋ยวแอดมินจะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะคะไปฟังรายละเอียดพร้อมๆกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ
กราบนมัสการครับปู วันนี้พอเที่ยงเดินทางมา ขอของดีกับปูซึ่งได้ยินว่าปูมีน้องสร้าง พอเที่ยงเลยอยากได้เอาไปแบ่งปันให้ เอฟ ซี ได้บูชา เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ครอบครัวหรือว่าทำมาค้าขายขอให้เพิ่นได้เจริญรุ่งเรือง กะพอปูยัง มีพ่อให้พอเที่ยงได้แบ่งปัน เอฟ ซี เนี่ยบ่ครับ
อ่าสาธุสาธุสาธุเจริญพร
ครับ
เออเนื่องจากวัตถุมงคลที่นี่สิว่าน้องสร้างเลยมีความคิดคุณ คุยกับหลวงปู่ขี่หอมหลวงปู่สมเด็จรุ่นหลวงปู่ดูหลวงปู่บุญ ว่าลูกขออนุญาต เฮ็ดหนองสร้างได้บ่เพื่อให้ลูกศิษย์ญาติโยมที่นำไปสักการะบูชาหรือนำไปจิตหานที่บ้านที่เฮือนที่บ้านที่เฮือนก็ไม่รถก็ดีที่เป็นสีมงคลทำมาค้าขายกับบริตกดำ อ่ามีแต่สิ่งที่เพิ่มพูนขึ้นคือหนองสร้าง
ครับ
สมัยก่อนเฮาบ่เข้าใจว่าสร้างมีคุณ อ่าคนบ่เข้าใจสีไปเสื้อจะว่าน้องแมว
ครับ
น้องแมวก็ดี เขาเองของเขาในตัวของเขาเอง
อืม
อันนี้น้องสร้างแห่งเป็นสัตว์ที่สูงคูปรัสราก็เลยบ่ความคิดคุยกับหลวงปู่ว่า ลูกหลานนี่จะขอมาทำเป็นสิริมงคลให้ชีวิตที่ไปที่เหนือที่เหนือไปอ่ามันรักษาหลายอย่างก็เลยคิดว่าถ้าน้องสร้างอย่างเดียวก็คือสิ บ่ปานใดคุยกับหลวงปู่เกี่ยวว่า ไปได้หนังสร้างมาไปได้ง่าสร้างมาลูกจะมาลดผสมต่อ ให้เพิ่มพุทธคุณขึ้นอีกเป็นสั้นเป็นสั้นเป็นนั่นก็เลยให้ลูกญาติโยมไปลองใส่เบิงอันนี้เกิดคุณอีหลี
ครับผม ครับ
เอ่อมีพุทธคุณมีโตมีอิทธิฤทธิ์มีอำนาจสามารถ บ่แม่นอวดอิทธิฤทธิ์สามารถไปหาผู้ใด ก็ขึ้นว่ากิจการดีขึ้นก็เลยได้มาเฮ็ด วัตถุจนขึ้นมา
ครับผม
บาดนี้ในวัตถุแล้วมีน้องสร้างมีหนังสร้างมีงาสร้างแล้วเพิ่นว่าทั้งเมืองลาวเพิ่นว่าให้เอาฝากบักตูม ต้นตูมกินน้ำบักตูมกินเนื้อเฮานี่ฝากตูม
ครับ ครับ
คือตูมพุ่ม ก็เลยเอาฝากตูมมา
อืม
เอามาผสมแต่ว่าออกสีเขียวนำ
ครับ
นี่คือฝากตูม
อ๋อปากตูม
บานพ่อตาปูนบ่เอาเพิ่นว่าเอาอีกฝากย่อต้นย่อคือบุกบ้านบุกเฮือนตัวเอาต้นย่อเอาขึ้นคือย่อนั่นฝากย่อ เอามาใส่ลงในหนวด
อืม
บ่พอแล้วเอาฝากคูนพูนบาดต้นคูนต้องเอากับฝ้าผ่าก็ไปอายุเรียนนี่มานี่คือใบคูน นี่ นี่มันใบคูน
โอ้ปฏิฐานอยู่ครับเหมือนนั้น
เออเออ
<laughs> เป็นเป็นเป็นพระพุทธเป็นอีหยังครับผม
พระศิวลี
พระศิวลี
องค์มหาราบองค์เมตตามหาราบ
อื
นี่เป็น
ม
นี่แล้วมาอยู่ในร่วมของน้องสร้างหมด
ครับ
เป็นมวลสารไม้ยีดำมีตำนานมากันผีกันสางกับพระโลกในน้องสร้างคือไม้เงี้ยวดำ
ครับ
เสียมาเห็ด
อืม
จะมาร่วมเป็นสุดยอดของ น้องสร้าง
ครับ
คือปลุกเสกของพุทธเบิด ตำราอยู่ในเจ็ดตำนานเบิดปลุกเสก เชื่อสิไรร้อยแปดจบปลุกมาเท่าไหร่เชื่อในครูบาอาจารย์บนอธิษฐานจิตให้อ่าคืออย่างที่ผู้ปลุกเสกผู้รูปแรกนี่ คือปู่ศรีอนุตตโร อายุณวันนี้ร้อยสองปีอยู่บ้านคำคาสว่างวีระวงศ์นี่ผู้ปลุกเสกให้รุ่นแรก อ่า อ่าท่ายไป สองปูรอด นะวัดกุดคูน ปูรอดธรรมาทิโน นั่นเป็นผู้พิเศษผู้ที่สอง
ครับ
อ่าสามปูเปลี่ยน เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนความยากจนในพ้นมั่งมียุคกินสว่างกันมันจะทิวดูครับ
ครับ
นี่นี่นี่ปูเปลี่ยน สายนี่จะเป็นสายของปูวิโรจน์วิโรจน์ยัตนบนคือปูรอดทรงสีเมือง อ่านี่มันบวกบวกสายได้บ้าน
ครับ
เพิ่นมาจากสายสายบ้านเด้ออย่าโยมเลย ปูรอดมาจากสายปูรอดเป็นศิษย์สมเด็จ ปูรุ่นสมเด็จรุ่น สมเด็จรุ่นเป็นลูกศิษย์ไปของพ่อใหญ่ที่หอมคือราชครูปูนสำเร็จนั่นแหละคือเรื่องความเป็นมา